คุณผู้ชมครับหลังจากที่ขุนพลกิเลนผยองของเราฝึกซ้อมอย่างหนักแล้วนะครับวันนี้ก็ได้เดินทางไปเตรียมความพร้อมก่อนที่จะพบกับทีมราชนาวีที่สนามกม.5 สัตหีบนะครับคุณผู้ชมครับวันนี้นะครับคุณผู้ชมก่อนที่เราจะเดินทางมาถึงนะครับคุณพ่อของน้องตั้มธนบูรณ์เกษารัตน์นะครับช่วงนี้ต้องบอกว่าน้องตั้มเป็นคนเหล็กเลยละครับทำงานอย่างหนักมากๆให้กับทีมชาติและก็สโมสร SCG เมืองทองแต่ของเรา7วันเนี่ยลงทำการแข่งขันไปถึง3นัดเต็มๆโดยลง90นาทีเต็มทั้ง3นัดเลยนะครับแต่ว่าวันนี้คุณพ่อน่าจะดีใจนะครับเพราะว่าตอนช่วงเช้าพาน้องตั้มไปทำบุญที่วัดนะครับไปปล่อยเต่าและหลังจากนั้นก็ได้มีโอกาสลุ้นสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับและคุณผู้ชมครับวันนี้หลังจากที่ผ่านบ่าย3มานะครับคุณพ่อถูกเลขท้าย2ตัวนะครับถูกทั้ง5ใบนะครับคุณผู้ชม <laughs> นี่คือตัวของคุณพ่อตั้มธนบูรณ์นะครับ ตัวลอตเตอรี่นะครับคุณผู้ชมครับไม่น่าเชื่อว่าคุณพ่อตั้มจะถูกลอตเตอรี่นะฮะ
คุณแม่ไปบอกแม่ก็เป็นความลับอยู่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เมื่อวันที่1 เมษายนใช่ไหมครับคุณพ่อ
ครับ
เมื่อกี้คุณพ่อนั่งอยู่คุณพ่อยังไม่รู้เลยว่าถูก
ไม่รู้เลยครับพอดีเจอน้องนักข่าวเขามาบอกว่าโอ้โหพ่อนี่ตกใจเลย
ครับผม
แล้วก่อนจะมานี่พ่อก็ไปได้ เอาพาน้องตั้มไปปล่อยเต่าที่วัดด้วย
ก่อนซื้อหรือว่าหลังซื้อ
หลังซื้อแล้วก็มานี่เลยครับ
หลังซื้อใช่ไหมครับ แล้วว่า ลอตเตอรี่ออกมาว่าเลขท้าย2ตัวเป็น92ด้วยนะครับคุณผู้ชม
ครับ
นี่คือใบละกี่บาทครับคุณพ่อ
คุณพ่อยังไม่ทราบเลยครับ
จริงนะฮะน้องตั้มรวยอยู่แล้วนะครับก็รวยกันเข้าไปใหญ่นะฮะ
ครับ ขอบพระคุณมากครับ
ครับคุณพ่อรู้สึกพอรู้สึกว่าถูกเลขท้าย2ตัว1
ก็
2 3 4 5ใบรู้สึกไงบ้างฮะ
มันก็ดีใจครับดีใจเพราะว่าไม่เคยถูกขนาดนี้
จริงเหรอครับ
จริงครับ
ครับนี่ห้ามบอกคุณแม่นะครับ
ไม่บอกปิดความลับ
ครับ ช่วงนี้นะครับคุณพ่อ
ครับ
น้องตั้มทำงานหนักมากคุณพ่อรู้สึกยังไงบ้างครับกับ7วันที่น้องตั้มลงสนามถึง3เกม90นาทีเต็ม3นัดเลยฮะ
ครับ ก็เห็นใจเขาครับเขาบ่นไปบ้านเขาก็บอกว่าเขาล้าเขาล้าแล้วพ่อบอกว่าทนเอาลูกนะ
นะ
เพราะว่าเรามาทางนี้แล้วนะ
ใช่ครับ
ครับ
แต่ว่าส่วนหนึ่งก็อาจจะมองว่าน้องตั้มก็คือคนสำคัญของประเทศชาติแล้วก็ของเมืองทองด้วยใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
ช่วงนี้เขามีฟื้นฟูสภาพร่างกายยังไงบ้างครับกลับไปบ้านจากที่บ่นว่าล้า
ก็พ่อก็คอยดูเรื่องอาหารการกินเขาอย่างดีเลยใช่ครับเรื่องอาหารเมื่อพ่อ
ครับ ตอนนี้ก็คือนอกจากที่น้องจะได้โบนัสจากการที่พาทีมชาติไทยไปรอบ12ทีมสุดท้ายแล้วนะครับคุณพ่อยังได้พิเศษต่างหากอีกนะฮะเราไม่รู้ว่าคำนวณนะฮะ5ใบเลขท้าย2ตัวจะเป็นเงินเท่าไหร่ซึ่งคุณแม่ไม่รู้ด้วยนะครับคุณผู้ชม
ครับ <laughs>
แสดงความยินดีกับคุณพ่อด้วยนะครับ
ขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับ
นะครับก็ขอให้แบบ อยู่กับน้องตั้มน้องตั้มนำความสำเร็จมาฝากครอบครัวเยอะๆนะครับ
ครับครับ
ครับโอเคหลังจากนั้นเดี๋ยวเราจะยาวไปสัมภาษณ์น้องตั้มธนบูรณ์เกษารัตน์ที่พักที่เราเตรียมความพร้อมก่อนที่จะพบกับทีมราชนาวีในวันพรุ่งนี้กันครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอ้
เราจะไปหาเจนะครับแต่เรามาวนห้องนี้ก่อน
ฮัลโหล ครับผม เย่
เพราะว่าเราได้ข่าวว่าพ่อของตั้มถูกหวยเลยใช่ไหมครับ
ผมก็เพิ่งรู้ครับ
จริงหรือเปล่าครับ
ใช่ ไม่รู้เหมือนกันแล้วตอนแรกไม่ถาม
เห็นพ่อก็บอกว่าเมื่อเช้าพาไปทำบุญไปปล่อยเต่า
ใช่ครับเมื่อเช้าไปปล่อยเต่า
ครับ อ่า
พอดี ตอนแรกอะมันมี เต่าอะเข้ามาตัวหนึ่งแล้วแต่ว่านานแล้วครับตอนนั้นก็ซื้อแต่ว่าก็ไม่ได้ถูกครับ
อ่า ครับ อ่า อืมหือ
แล้วทีนี้ก็มีตัวอีกตัวเข้ามาเมื่อเช้าแต่ผมก็ไม่รู้หรอกพอดีพ่อเพิ่งบอกว่าแบบเฮ้ยเจอเต่าอะไรเงี้ยแล้วก็เดี๋ยวพาไปปล่อยที่วัดใกล้ๆกับบ้าน
อ่า ครับ
ครับก็ไป
โอ้
ก็ยังไม่ได้เอะใจอะไรเพราะว่าไม่รู้ว่าเขาซื้อ ไว้ก่อนแล้วหรือว่าไปซื้ออะไรเงี้ยครับแต่ว่าทะเบียนรถ
อืมอืมอืม อืม
มันเป็น 9129ใช่ครับก็
อืม
พ่อเขาก็ตามมาหลายงวดแล้วรวมถึงผมด้วยแต่ก็ไม่เคยถูกสักทีแบบเฉียวไปเฉียวมาอะไรเงี้ย
ครับ อ่าพ่อก็บอกว่าอย่าเสียงดังเดี๋ยวแม่รู้
ไม่ทันแล้วครับ น่าจะรู้แล้ว
<laughs> ครับ
ก็ถือว่าเป็นโชคดีครับแล้วก็เหมือนกับ เพราะว่าเจอมาหลายครั้งแล้วอะไรเงี้ย
อ่า
เต่าครับก็เลยแบบโอเคก็
ครับ
เขาก็แบบเหมือนมาให้โชคเราเราก็แบบไปทำบุญแล้วก็ปล่อยเขาไปแบบไปอยู่ใน
อืม
ที่ที่สบายอะไรเงี้ยครับก็
ครับ อ่า
เหมือนกับ เขาให้โชคเราเราก็ให้แบบให้บุญเขาอะไรเงี้ยครับ
อืมครับหายเหนื่อยยัง
ก็หายเหนื่อยแล้วครับ
ครับอยู่กับพี่ตองนะครับ
ครับผม
เดี๋ยวพี่ตองก็ชวนนอนแล้วล่ะครับใช่ไหมฮะ
ไม่ครับดูหาอะไรอยู่ไม่รู้เนี่ย
หาแอร์ครับ
แอร์
มนุษย์เพนกวินฮะร้อน
ข้างหลังโอ้